กระบี่มือหนึ่ง
ความสามารถเรื่องแรกในคืนวันนี้นะครับเราขอนำเสนอคนเล่นกีตาร์ครับ
อุ้ยอุ๊ยตายเขาเล่นกีตาร์เหรอคะนักดนตรีเหรอคะพี่อุ๊ยเขาเท่ไหมคะพี่แล้ววันนี้น้องแต่งตัวดีหรือเปล่าวะเนี่ย
นักต่อนักแล้วนะแกเลยนะเป็นอะไรกันนักกันหนากันนะดนตรีฮะเห็นแล้วมันหยุดไม่ได้หรือไง
อุ้ยแหมคุณพี่ก็น้องก็ล้อเล่นเป็นงั้นแหละโอ้แหมน้องก็แค่อยากจะรู้ค่ะว่าเขาเก่งยังไงไหนบอกน้องหน่อยสิน้องอยากรู้
เอ้ย เก่งไม่เก่งเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเปียนะแต่บอกได้เลยครับคุณผู้ชมครับว่าความสามารถในการเล่นดนตรีของคนคนนี้นะครับไม่ธรรมดาฮะ
ก็แค่เล่นกีตาร์นี่นะจะไม่ธรรมดาจะเก่งกับคนอื่นตรงไหนอะคะ
อ้าวนี่ไงความเก่งของเขาเนี่ยนะครับคือเขาสามารถเล่นกีตาร์ด้วยด้วยมือเพียงข้างเดียวครับมือข้างเดียวเลยอย่างนี้เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย
มือซ้ายเพียงข้างเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
จะเป็นไปได้ยังไงดูปากน้องนะคะ
ทำไมฮะ
น้องไม่เชื่อค่ะ
ถ้าไม่เชื่อนะเปียต้องไปดูให้เห็นกับตาครับ นี่ไปดูเลย
กระบี่ท้าชิง
เรื่องนี้ได้รับการแนะนำจากคุณเจษดาเลี้ยงเชื้อจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผู้แนะนำก็รับโบนัสมูลค่า สามพัน บาท ว่าด้วยศาสตร์และเสียงที่มาจากเครื่องดนตรีที่เรียกกันว่ากีตาร์ขึ้นชื่อว่ากีตาร์หลายคนจะรู้โดยอัตโนมัติว่ามันต้องเล่นด้วยสองมือ แต่เสียงที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงที่ถูกบรรเลงขึ้นมาจากชายผู้หนึ่งที่เล่นกีตาร์โดยใช้มือซ้ายเพียงข้างเดียว ทุกคำร้องทุกท่วงทำนองที่กำลังบรรเลงอยู่นั้นได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาจากห้องสี่เหลี่ยมแห่งนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม โดยเขาผู้นี้ จู เจ้าของฉายาคณาพล กีตาร์มือเดียว ด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นจึงทำให้พี่จูเป็นอัมพาตในส่วนของแขนขวามาตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันแต่นี่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของผู้ชายคนนี้หรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นตากผ้า ชงกาแฟ หรือแม้แต่ใช้คอมพิวเตอร์แหมดูสิครับทำทุกอย่างได้คล่องแคล่วว่องไวซะจริงๆแถมการที่พี่จูมีแขนที่ใช้ได้เพียงข้างเดียวนี่แหละครับ ที่เป็นแรงผลักดันและทำให้พี่จูสามารถทำสิ่งที่พิเศษได้อีกมากมายอย่างเช่นการเล่นดนตรีนี่แหละครับคุณผู้ชม เห็นไหมล่ะครับเครื่องดนตรีมากมายวางเรียงรายอยู่เต็มห้องเลยทีเดียว เครื่องดนตรีทุกชิ้นที่วางอยู่นั้นจะสะอาดใสวิ่งทุกชิ้นเลยทีเดียวก็ด้วยความรักความเอาใจใส่ที่มีต่อเครื่องดนตรีของพี่จูเขานี่แหละครับ เวลาว่างพี่จูเขาก็จะมานั่งเช็ดถูทำความสะอาดเครื่องดนตรีที่มีอยู่ทุกชิ้นเลยทีเดียวล่ะครับ และยังใช้เวลาตรงนี้นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อแต่งเพลงแล้วก็ซ้อมฝึกมือโดยใช้เพียงแขนข้างเดียวจนฝีมือพี่จูนั้นเข้าขั้นเทพเลยก็ว่าได้ และวันนี้ล่ะครับเราก็มีนัดกับพี่จูเขาที่ห้องซ้อมดนตรีในย่านนี้ล่ะครับ แหม่ดูท่าทางพี่จูเขาจะพร้อมแล้วนะครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นในการเล่นดนตรีของผมก็เนื่องเกิดมาจาก ผมประสบอุบัติเหตุครับผมและก่อนหน้านี้ผมก็เรียนดนตรีอยู่และเลยทำให้ผมต้องกลายเป็นอัมพาตจากการประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ และผมก็เลยหยิบ ชิ้นดนตรีที่ผมคิดว่าพอที่จะช่วยบำบัดผม และเป็นกำลังใจให้ผม
มาเริ่มกันด้วยกลองชุดครับจากจังหวะพื้นฐานง่ายๆเรื่อยๆเห็นแบบนี้นี่ต้องใช้สมาธิในการตีมากเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นง่ายๆแบบนี้พี่จูแกบอกมาว่าใช้เวลาฝึกอยู่นานพอสมควรเลยล่ะครับแหมแต่ดูจากท่าทางการตีแล้วจัดได้ว่าแจ่มไปเลยล่ะครับ
ผมก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณปีกว่าๆครับ ก็เกือบสองปีนะครับหลังจากที่ผมประสบอุบัติเหตุและผมก็เลิกเล่นล้มเลิกการเล่นไปแล้วก็กลับมาเล่นใหม่อีกครั้งครับ โดยที่ฝึกขั้นตอนแรกก็ ผมยังจับคอร์ดได้เหมือนเดิมแล้วก็ให้เพื่อน ช่วยดีดให้ครับเพื่อที่จะเป็น คลาย อารมณ์เราด้วยครับที่เราเก็บ ความรู้สึกว่า เราไม่อยากเป็นคนเก็บความรู้สึกเก็บกดอะไรประมาณนี้ครับช่วยผ่อนคลายเราไปเนื่องจากเราก็สูญเสียแขนไปข้างหนึ่งครับผม
ต่อด้วยกีตาร์ครับแหม่เครื่องดนตรีชนิดนี้เจ้าตัวเขาบอกว่าเป็นชนิดที่ถนัดที่สุดเลยล่ะครับ ก่อนจะเล่นก็ต้องปรับสายกีตาร์กันทั้งหกสายให้ตรงเสียงซะก่อนด้วยการตั้งซาวหน้าตู้แอมป์กีตาร์เพื่อให้เสียงที่ออกมามีความเพราะเมื่อพร้อมแล้วก็ลุย การที่จะเล่นโดยมือเดียวได้แบบนี้ไม่ใช่ว่าคิดจะทำก็ทำได้เลยนะครับต้องใช้เวลาในการฝึกฝนและความพยายามมากเลยทีเดียว โอ้โห พริ้วจริงๆครับพี่จูนับถือนับถือ และเพื่อเพิ่มความพริ้วขึ้นไปอีกพี่จูแกเลยขอจัดกีตาร์คู่กับเมาส์ออร์แกนสักหนึ่งบทเพลงว้าถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นเพลงอะไรมาฟังไปพร้อมกันเลยครับ แหม บอกกงกง <laughs> บอกตรงๆนะครับคนปกติหลายคนยังทำไม่ได้แบบนี้แต่ดูพี่จูเขาเล่นโชว์สิครับโอ้ยผมคนหนึ่งละครับที่ทำแบบนี้ไม่ได้ <laughs> แม่เจ๋งจริงๆครับพี่
ที่เจอก็เจอเขาคนแรกเนี่ยแหละ เออแล้วก็ยังเคยเห็นในทีวีที่มันมีใครที่ที่ออกมาประกวดนั่นก็เคยเห็นอะไรนะ ที่นานแล้วที่มาที่มีเวทีประกวดก็เห็นอยู่แค่นั้นแหละ แต่ตรงนี้เขาจะยืนไอ้นั้นบางคนเขาจะนั่งนั่งเล่นใช่ไหมแต่นี่ก็ยืนสะพายแล้วเล่น แต่ว่าเล่นมือเดียวได้แล้วยืนเล่นได้ด้วย <laughs> เออเขาก็โอเคมากเขาคือความพยายามก็สูงมาก
และในค่ำคืนนี้พี่จูเขามีทีเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยล่ะครับ โดยพี่จูเขาจะเล่นกีตาร์ไปด้วยเป่าเมาส์ออร์แกนไปด้วยแล้วก็จะร้องเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกด้วยล่ะครับแหม พูดมาก็จะหาว่าคุย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ลองถามใจเธอดู หากเหนื่อยนัก ให้หยุดพักฟังสายลมที่พัดผ่านวันเวลา หากวันใดเธอหนาว หากวันใดเธอเหงา ให้เธอทิ้งความคลาดเคล้าแล้วตื่นขึ้นมา เพื่อสร้างฝันวันใหม่
เป็นไงล่ะครับแม่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ง่ายๆขนาดคนปกติบางคนก็ยังทำไม่ได้แต่นี่พี่จูเขามีแขนที่ใช้ได้เพียงข้างเดียวยังทำได้แจ่มแจ๋วซะขนาดนี้อืมเก่งสมชื่อกระบี่มือหนึ่งใช่ไหมล่ะครับ
ถามใจเธอก่อนเหนื่อยนักพักหน่อย ฟังสายลมที่ปลิวไว้ตามสายทานเวลา วันใดเธอหนาว วันใดเธอเหงา ทิ้งความคลาดเคล้าแล้วสร้างฝันวันใหม่ วันใดเธอหนาว วันใดเธอเหงา ทิ้งความคลาดเคล้าแล้วสร้างฝันวันใหม่ ผมมีความภาคภูมิใจนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณทาง ครอบครัวนะครับผมและก็ทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ยืนเคียงข้างผม ไม่ว่าผมจะ ท้อยังไง มีคนกลุ่มนี้อยู่เคียงข้างผมก็จะเดินต่อไปครับจนถึง ฝั่งฝันให้ได้ครับก็เหมือนที่วันนี้ที่ผมทำได้และก็ผมขอขอบคุณทุกๆคนมากครับ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ทุกคนล้วนต้องผ่านการฝึกฝนจะเล่นกีตาร์ได้ก็ต้องมีทั้งทักษะและความพยายามอย่างมากสำคัญที่กำลังใจจากคนรอบข้างอันนี้ขาดไม่ได้ครับ และนี่แหละครับผู้ชายที่มีความสามารถเล่นดนตรีด้วยมือเพียงข้างเดียวขอบอกเลยว่าทีมงานกระบี่มือหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คณาพล กีตาร์มือเดียว
โอ้ยเป็นไงพิเศษไหมเปียะบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาเห็นไหมดู
โอ้ยเก่งมากๆเลยต้องยอมรับและยอมรับว่าพี่เขาเนี่ยเจ๋งจริงเก่งจริงเลยละค่ะโอ้
เออ แง่ละครับคนเก่งนะครับมีความสามารถไม่พอนะครับนี่ยังต้องใช้ทั้งความพยายามนะความมุมานะความอดทนความฝึกฝนอีกอ่ะรายการกระบี่มือหนึ่งของเราก็ต้องเอามาออกอยู่แล้วครับ
แล้วเราต้องบอกเลยค่ะว่าพี่เขาคือกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
อะไรก็ตามที่เราสามารถใช้ความสามารถของเราเอง แล้วก็ทำงานหนึ่งชิ้นออกมาเนี่ยเป็นผลงานของเราเอง เราก็ทำด้วยด้วยใจของเราเองครับผม
กระบี่มือหนึ่ง